สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูวันเพ็ญเลี้ยวบรรจงนะคะ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะยังเรียนที่บทที่ หก เรื่องการหารนะคะ วันนี้เราจะเรียนในหัวข้อที่ หกจุดเก้า การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การหาร เรามาดูตัวอย่างนะคะ หกหารสองเท่ากับเท่าไหร่ หาคำตอบได้อย่างไรคะนักเรียน
ใช้การคูณค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เราใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ สำหรับการใช้ความสัมพันธ์ของการคูณ นั่นหมายถึงว่าเวลาหาตัวตั้งนะคะ นักเรียนต้องเอาสองคูณด้วยอะไรเท่ากับตัวตั้ง ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณ สอง คูณอะไรนะคะ เอาสองตัวนี้ลงมา คูณด้วยจำนวนอะไรเท่ากับตัวตั้งหกนะคะ ฉะนั้นเราจะท่องแม่สกุลแม่สองนะ สอง หนึ่ง
สองสองสองสี่
สอง สองสอง
สองสาม
สอง
หก
ถูกต้องค่ะ สองคูณสาม เท่ากับหกนะคะ ดังนั้น หกหารสอง เท่ากับสามนะคะ เป็นการหารลงตัวไม่มีเศษนะคะ อ่า ดูตัวอย่างที่สองต่อค่ะ แปดหารอะไรเท่ากับสี่ แปดหารอะไรเท่ากับสี่ หาคำตอบได้อย่างไร ตรงนี้ให้เราหาตัวหารนะคะ ตัวหาร ฉะนั้นเราจะหาได้อย่างไร วิธีการนะคะ นักเรียน นักเรียนคิดว่าหาอย่างไรคะ
ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณค่
ใช้
อ่าใช้ความสัมพันธ์ของการคูณ
ะ
อ่า หาได้อย่างไร มาดูนะ ให้เอาเนี่ยจำนวนอะไรคูณด้วยสี่ อ่า จำนวนอะไรคูณด้วยสี่เท่ากับแปด แปดก็คือตัวตั้งนะคะ ฉะนั้นตัวนี้ก็คือตัวหาร ใช้วิธีการคูณนะคะ สี่คูณอะไรให้กลับกันนะคะ สี่คูณอะไรเท่ากับแปด หรือเราจะเขียน สี่คูณนะคะ ใช้แม่สกุลนี่แหละนะคะ แม่สี่ สี่ หนึ่ง
สี่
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 สี่สอง
สี่สองแปด
สองแปด
ดังนั้นจำนวนที่เราไม่ทราบค่าก็คือ สอง ดังนั้น สอง เป็นตัวหารตรงนี้นะคะ เรามาตรวจสอบดูนะ ถ้าใส่ สอง ตรงนี้นะ สี่คูณสองเท่ากับแปด สี่ สอง แปดนะคะอ่าต่อไปตัวอย่างที่สาม อันนี้เราจะหาค่าของตัวตั้งนะคะ ตัวตั้งคือจำนวนอะไรเราไม่รู้ เราจะหาได้อย่างไรนะคะ อะไรไม่รู้หารด้วยสองเท่ากับห้า หาคำตอบโดยวิธีการ
ใช้ความ
ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณนะคะ นั่นหมายถึงว่าสองคูณกับอันนี้นะคะก็คือตัวหารหารด้วยไอ้คูณด้วยผลลัพธ์ ตัวหารคูณด้วยผลลัพธ์ก็จะเท่ากับตัวตั้งนะคะ ตัวหารคูณด้วยผลลัพธ์ก็จะเท่ากับตัวตั้งอ่าเรามาดูกันแม่สอง สอง ห้าได้เท่าไหร่คะ
สี่
อ่าแม่สกุลแม่สอง สอง ห้า สิบดังนั้นสิบจะเป็นตัวตั้งนะคะ เราสามารถหาตัวตั้งโดยการเอาผลหารกับตัวหารคูณกันนะคะ ก็จะเท่ากับตัวตั้ง สอง ห้า สิบดังนั้นสิบหารสองเท่ากับห้า สอง ห้า สิบนะคะอ่าต่อไปค่ะอ่าตัวอย่างต่อไปนะคะ หาตัวตั้งที่เราไม่ทราบไม่ทราบค่านะคะ หารด้วยเก้าเท่ากับเจ็ดหาคำตอบได้อย่างไร คือวิธีการเดิมค่ะนักเรียน วิธีการหาตัวตั้งใช้ความสัมพันธ์ของการคูณนะคะ ฉะนั้นเก้าคูณด้วยเจ็ด เก้าคูณเจ็ด เก้าก็คือตัวนี้ เจ็ดก็คือผลหาร เอาตัวหารคูณด้วยผลหารก็จะเท่ากับตัวตั้ง เก้าคูณเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่ เราก็จะเอาแม่สกุลท่องแม่สกุลแม่เก้านะคะ เก้า เจ็ดได้เท่ากับเท่าไหร่คะ
หกสิบ
หกสิบสามอ่าดังนั้นหกสิบสามหารเก้าเท่ากับเจ็ด เอาผลหารคูณด้วย ผลหารคูณด้วยตัวหารก็จะเท่ากับตัวตั้ง เก้า เจ็ด หกสิบสามนะคะ แสดงว่าตัวที่เราไม่ทราบค่าก็คือหกสิบสามนะคะอ่าต่อไปค่ะอ่ามาดูตัวอย่างกันนะคะ หาตัวหาร ตรงนี้เรียกว่าตัวหารตัวตั้ง ตัวหาร ผลหาร ตอนนี้เราจะมาหาค่าของตัวหาไอตัวหารกันนะคะสิบหารสองเท่ากับเท่าไหร่ ใช้วิธีการ
คูณ
ความสัมพันธ์ของการคูณ นั่นหมายถึงว่าจำนวนอะไรคูณด้วยสองหรือสองคูณด้วยจำนวนอะไรเท่ากับสิบนะคะ ฉะนั้นสองคูณด้วยจำนวนอะไรจะเท่ากับสิบนั่นหมายถึงท่องแม่สกุลแม่สอง สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ ฉะนั้นตัวที่เราไม่ทราบค่าก็คือตัวหารเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับห้านะคะ เรามาตรวจสอบคำตอบดูนะคะ สองคูณด้วยห้าเท่ากับสิบ สอง ห้า สิบ ดังนั้นตัวที่ไม่ทราบค่าก็คือห้านะคะคำตอบข้อนี้ก็คือตัวหารคือห้านะคะ มามาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ จำนวนอะไรหารด้วยเก้าเท่ากับแปดอันนี้ก็คือตัวตั้งนะคะนักเรียนตอนนี้เราจะหาค่าของตัวตั้งอันนี้ตัวหารผลหารวิธีการหาตัวตั้งนักเรียนเอาตัวหารกับผลหารคูณกันนะคะดังนั้นก็เอาเก้าคูณด้วยแปดเท่ากับเท่าไหร่นะท่องแม่สกุลแม่เก้า เก้า แปดเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบสองนะคะดังนั้นตัวที่ไม่ทราบค่าก็คือเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองหารด้วยเก้าเท่ากับแปดตรวจสอบคำตอบเอาเก้าคูณแปดเท่ากับเจ็ดสิบสองนะคะเก้า แปด เจ็ดสิบสองแสดงว่าคำตอบตรงนี้ถูกต้องนะคะตัวไม่ทราบค่านะคะ อ่าต่อไปนะคะอ่าตอนนี้ให้นักเรียนดูสถานการณ์แบบฝึกหัดนะคะให้หาตัวหารนะคะตัวหารหมดเลย ตัวข้างหน้านี่คือตัวอะไรคะ
ตัว
ตัวตั้งตัวที่เราไม่ทราบค่าก็คือ
ตัว
ตัวหารแล้วตัวที่เขาตอบมาให้เราแล้วก็คือ
ผล
ผลผลลัพธ์หรือผลหารตอนนี้เราเรียนเรื่องการหารฉะนั้นตัวนี้ก็คือผลหารนั่นเองนะคะฉะนั้นวิธีการง่ายๆนักเรียนดูนะคะเราจะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณนั่นเองห้าคูณอะไรเท่ากับสามสิบห้านักเรียนต้องท่องแม่สกุลแม่ห้าอ่าเรามาท่องกันนะคะห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สามสิบ ห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ ห้า เจ็ด สามสิบห้าดังนั้นห้าคูณเจ็ดเท่ากับสามสิบห้าเท่ากับตัวตั้งแสดงว่าคำตอบที่ไม่ทราบค่าคือเจ็ดนะคะที่สำคัญนักเรียนต้องท่องแม่สกุลให้ได้นะคะไม่ใช่มาท่องห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบตลอดมันจะช้านะคะวิธีการนักเรียนต้องท่องให้ขึ้นใจเลยอ่ามาดูข้อสองวิธีการก็คือ ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณเก้าคูณอะไรเท่ากับห้าสิบสี่ดังนั้นนักเรียนก็ท่องแม่สกุล เก้าอะไรได้ห้าสิบสี่คะ
เก้า หกค่ะ
อ่าเก้า หก ห้าสิบสี่นะถ้านักเรียนท่องขึ้นใจแล้วไม่จำเป็นต้องท่องเก้า หนึ่ง เก้า เก้า สองแล้วนะคะให้เก้า หก ห้าสิบสี่เลยส่วนนักเรียนที่ยังท่องจำไม่ได้นักเรียนก็ดูแม่สกุลแม่เก้านะคะเก้าคูณด้วยอะไรเท่ากับห้าสิบสี่ก็จะตรงกับหกพอดีนะคะคนที่ยังท่องไม่ได้ให้ดูแม่สกุลได้นะคะเก้าคูณหกเท่ากับห้าสิบสี่นั่นเองต่อไปตัวอย่างที่สาม สี่สิบสองหารจำนวนใดเท่ากับเจ็ดดังนั้นใช้ความสัมพันธ์ของการคูณก็คือเจ็ดคูณอะไรได้เจ็ด สี่สิบสอง สี่คูณอะไรได้สี่สิบสองเอ้ยเจ็ดคูณอะไรได้สี่สิบสองคะ
เจ็ด
เจ็ด
หก
อ่าเจ็ดหกสี่สิบสองเจ็ดหกสี่สิบสองนะคะอ่ะต่อไปข้อที่สี่ ยี่สิบหารอะไรเท่ากับสี่นะคะตัวหารคือจำนวนใดก็ใช้วิธีการคูณก็คือสี่คูณอะไรเท่ากับยี่สิบ สี่คูณอะไรคะ
ห้า
สี่ห้า
ถูกต้องค่ะสี่ห้ายี่สิบง่ายไหมคะ ง่ายนิดเดียวเลยใช่ไหมคะเนาะถ้านักเรียนรู้หลักการแล้วนักเรียนก็ หกข้อนี้ใช้เวลาไม่เกินห้านาทีด้วยซ้ำไปนะคะอันต่อไปยี่สิบแปดหารเจ็ดเอ้ยยี่สิบแปดหารอะไรเท่ากับเจ็ดฉะนั้นใช้วิธีการคูณเจ็ดคูณอะไรได้ยี่สิบแปดคะ
เจ็ดคูณสี่
อ่าเจ็ดคูณสี่เจ็ดสี่ยี่สิบแปดเติมสี่ตรงนี้ตรงตรงตัวหารนะคะต่อไปหกสิบสี่หาร จำนวนใดเท่ากับแปดใช้วิธีการคูณแปดคูณอะไรเท่ากับหกสิบสี่
แปด
แปด
แปดแปดหกสิบสี่ แปดแปดหกสิบสี่ง่ายไหมคะ
ง่าย
ง่ายนะคะอ่าต่อไปเรามาดูตัวอย่างการหาตัวตั้งบ้างตัวตั้งก็คือตัวข้างหน้าสุดนี้นะคะเราเรียกว่าตัวตั้งตัวหารผลหารอ่าเรามาดูนะคะวิธีการก็เหมือนกันใช้ความสัมพันธ์ของการคูณเนี่ยตัวนี้เท่ากับอะไรนักเรียนก็เอาสองตัวนี้มาคูณกันก็จะเท่ากับตัวตั้งเจ็ดหกเท่าไหร่คะ
สี่สิบสอง
สี่สิบสองต่อไปข้อนี้สามคูณเก้าได้เท่าไหร่
สามเก้ายี่สิบ
อ่าตัวตั้งก็คือยี่สิบเจ็ดเก้าคูณหกเท่าไหร่
ห้าสิบ
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่เห็นไหมคะง่ายมากเนี่ยสามข้อนี้ใช้เวลายังไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำไปนะคะอ่ะต่อไปข้อที่สี่ค่ะสองคูณแปดได้เท่าไหร่
สิบ
สิบหก
สองแปดสิบหกเก้าห้า
สี่สิบห้า
สี่สิบห้านะคะหนึ่งสี่
สี่
เออหนึ่งคูณด้วยจำนวนอะไรก็ตามก็จะได้จำนวนนั้นนะคะจำไว้เลยง่ายไหมคะ
ง่าย
ง่ายมากเลยนะคะอ่าต่อไปเรามาตรวจสอบความเข้าใจกันนะคะตรวจสอบดูว่าเราเข้าใจมากน้อยแค่ไหน หาตัวตั้งหรือตัวหารตอนนี้ทั้งตัวตั้งและตัวหารสลับกันนะคะนักเรียนจะหาได้อย่างไร ให้สังเกตดูนะคะตัวข้างหน้านี้เราเรียกว่าตัวตั้งตัวนี้ตัวหารตัวตั้งตัวหารตัวตั้งตัวหารนะคะให้นักเรียนหาให้ได้จะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณทั้งหมดเลยนะคะ ข้อนี้สี่คูณเจ็ดได้เท่าไหร่คะ
ยี่สิบแปด
อ่าสี่เจ็ดยี่สิบแปดตัวแต่ตัวนี้ห้าคูณอะไรเท่ากับสี่สิบห้า
เก้า
ห้าเก้า
เออห้าเก้าสี่สิบห้าอันนี้เอาสองตัวนี้มาคูณกันเลยสามแปดหรือแปดสามได้เท่าไหร่
ยี่สิบสี่
นะสี่คูณอะไรได้ยี่สิบ
สี่คูณห้า
สี่ห้ายี่สิบสี่หก
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่หกคูณอะไรได้สี่สิบแปด
หกแปด
หกแปดสี่หกแปดสี่สิบแปดนะคะเนาะง่ายเนาะให้นักเรียนดูก็ลองการสังเกตดูสำหรับภาระงานของเราวันนี้นะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้า สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดลงในหนังสือเรียนเลยนะคะ หลังจากเสร็จจากหนังสือเรียนเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ต่อนะคะให้นักเรียนทำหน้า ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอฝากพวกเราที่สำคัญนักเรียนต้องท่องแม่สุคุณให้ได้นะคะเพื่อว่าเวลานักเรียนหาคำตอบจะได้รวดเร็วขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ